การชมภาพยนตร์ผ่านทีวีที่เป็นจอ LED หรือว่า OLED โดยการปิดไฟเพื่อสร้างบรรยากาศที่ใกล้เคียงกับโรงภาพยนตร์และลดแสงสะท้อนของแสงไฟที่จะสะท้อนเข้าที่จอควรทำหรือไม่คลิปนี้พี่ช่างจะมาเล่าให้ฟังกันครับ เพื่อนๆที่ใช้จอ LED ในการชมภาพยนตร์ชมสาระบันเทิงต่างๆอาจจะเคยพบปัญหานี้กันบ้างเช่นเวลาเราดูในห้องเราเปิดไฟที่บนเพดานของเราเนี่ยครับก็คือมันจะทำให้มีแสงเหล่านี้เข้าไปสะท้อนที่ยังจอภาพที่เรารับชมหรือว่าการเปิดโคมไฟสลัวๆก็จะทำให้แสงไฟเหล่านี้เข้าไปสะท้อนซึ่งก็ในการแก้ปัญหาแสงสะท้อนเข้าไปที่จอเนี่ยคือหลายๆคนก็อาจจะปิดไฟในห้องเพื่อที่จะให้ห้องเนี่ยมืดแสงจากเพดานก็จะไม่สะท้อนที่จอแล้วทำให้ได้บรรยากาศในการชมภาพยนตร์แต่พี่ช่างจะขอแนะนำว่าอย่าปิดไฟเพื่อชมภาพยนตร์จากจอทีวีนะครับเพราะว่าการชมภาพยนตร์ผ่านจอทีวีจะเป็นการมองเข้าไปที่แหล่งกำเนิดแสงโดยตรงซึ่งเวลาเราปิดไฟในสภาพแวดล้อมที่มืดแล้วมีแค่แสงจากจอเนี่ยจะส่งผลเสียต่อสายตาในระยะยาวครับด้วยสภาพแวดล้อมที่มืดสายตาของเราเนี่ยจะเพ่งไปที่จอซึ่งทำให้เกิดม่านตาขยายผลเสียในระยะยาวของการปิดไฟดูทีวีหรือดูภาพยนตร์ก็คือจะทำให้เราเนี่ยปวดกระบอกตาครับปวดเบ้าตาเพราะว่าเราอ่ะจ้องมองไปที่แหล่งกำเนิดแสงโดยตรงโดยที่สภาวะแวดล้อมของห้องเนี่ยมีแสงที่ไม่เพียงพอมันจะแตกต่างกับการชมภาพยนตร์จากจอโปรเจคเตอร์เพราะว่าจอโปรเจคเตอร์เนี่ยจะเป็นการสะท้อนของแสงไปที่จอหรือเฟรมซึ่งเป็นการรับชมแบบ passive จะไม่เหมือนกับการมองไปที่จอทีวีโดยตรงเพราะฉะนั้นแล้วเราจะทำยังไงได้บ้างในการที่เราไม่อยากชมภาพยนตร์ที่มีแสงสะท้อนเข้ามาในจอเวลาชมมันอาจจะทำให้รู้สึกรำคาญสายตาในการมองนะครับคลิปเนี่ยพี่ช่างก็จะมาแนะนำอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับที่จะช่วยให้เราชมภาพยนตร์โดยการปิดไฟในห้องได้อีกทั้งยังไม่มีแสงสะท้อนไปที่จอทีวีเพื่อรบกวนสายตาของเราในการชมภาพยนตร์อีกด้วยนะครับผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ก็คือตัวนี้ครับ LED strip ตัวนี้ก็จะมี จะเป็นดวง LED เล็กๆตามสายแบบนี้เลยซึ่งความยาวเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับขนาดของจอทีวีของเรานะครับว่าจอของเรามีขนาดเท่าไหร่ ห้าสิบห้า หกสิบห้า หรือ เจ็ดสิบห้า นิ้วเขาก็จะระบุเลยว่าขนาดทีวีกี่นิ้วจะต้องใช้ LED กี่เมตรนะครับตัวนี้เราสามารถติดได้ด้านหลังจอทีวีนะครับตรงบริเวณใกล้ๆกับกรอบของจอ แล้วการใช้งานก็ง่ายมากครับ LED Strip เนี่ยกินไฟแค่ ห้า โวลต์ผ่าน ยู เอส บี เราสามารถติดตั้ง LED Strip เนี่ยหลังจอทีวีแล้วก็เสียบไฟเลี้ยงไปที่ช่อง ยู เอส บี ของทีวีเพื่อรับไฟ ห้า โวลต์มาเพื่อให้ LED เนี่ยส่องสว่างไปที่ด้านหลังจอ ตรงนี้ก็ต้องแนะนำนะครับว่าเพื่อนๆที่ใช้ทีวี LED อยู่เนี่ยแนะนำถ้าใครวางกับโต๊ะแนะนำให้วางที่อยู่ในระยะที่ใกล้กับผนังที่สุด หรือถ้าใครแขวนทีวีที่ผนังแบบพี่ช่างได้เนี่ยก็จะยิ่งดีเลยนะครับทีวีพี่ช่างที่อยู่ด้านหลังพี่ช่างเนี่ยก็ทำการติดตั้ง LED Strip เรียบร้อยแล้ว ซึ่งพี่ช่างก็ติดมาหลายปีแล้วด้วย มันเป็นวิธีการแก้ปัญหาในเรื่องของแสงสะท้อนเข้าจอ แล้วก็ลดการปวดตาของเราในการชมภาพยนตร์ ตอนนี้พี่ช่างเปิดไฟที่เพดานถ้าเพื่อนๆสังเกตก็จะเห็นว่าจะมีเงาจากแสงไฟที่อยู่บนเพดานเนี่ยสะท้อนไปที่จอ และเดี๋ยวพี่ช่างจะปิดไฟตรงเพดานให้ดู LED ตัวนี้ก็จะทำงานส่องในบริเวณรอบๆจอของทีวีตอนนี้พี่ช่างปิดไฟที่เพดานนะแสงที่เห็นก็คือจะเป็นแสงที่อยู่ รอบๆของกรอบจอทีวีแบบนี้ แสงเนี่ยจะช่วยให้เราได้บรรยากาศในการชมหนังในห้องอีกทั้งยังลดการสะท้อนของแสงที่ไปอยู่ที่จอทีวี แล้วยังทำให้เราสามารถมองภาพได้อย่างสบายตา ภาพอาจจะดูสวยขึ้น เป็นยังไงบ้างครับ ได้บรรยากาศของการชมภาพยนตร์ที่แท้จริงแล้วยังช่วยถนอมสายตาในห้องด้วยจอทีวี มีราคาแค่หลักร้อยบาทเท่านั้นเอง แต่ช่วยแก้ปัญหาในการชมภาพยนตร์ด้วยจอทีวีได้เป็นอย่างดีเลย พี่ช่างแนะนำครับว่าใครที่ชมทีวีผ่านจอ LED ควรจะซื้อติดเอาไว้ด้านหลังจอ เพื่อช่วยถนอมสายตาและสร้างบรรยากาศในการชมภาพยนตร์ให้เราได้